วันนี้บอลเยอะวิเคราะห์ยังไงให้ได้เงิน นี่เลยโปรแกรมช่วยวิเคราะห์บอลวิเคราะห์จากสถิติจริงๆ วิเคราะห์ได้ทุกคู่ไม่ล็อกผลแม่นยำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ การใช้งานก็ง่ายนิดเดียวนะ เพียงไปดูสถิติ ห้า นัดหลังสุดแค่นั้น แล้วก็เอามากรอก แล้วก็กรอกอันดับกรอกคะแนนกรอกทีมต่อรองกรอกราคากรอกราคาสูงต่ำแล้วก็กดวิเคราะห์เพียงเท่านี้เราก็จะได้ผลการคำนวณออกมา ซึ่งแม่นยำถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครบจบในที่เดียวนะครับ มีทั้งสูตรทีเด็ดประจำวัน แล้วก็ยังมีแอปสำหรับมือถือ Android อีกนะ ใครที่สนใจโปรแกรมตัวนี้นะครับ ก็ลองเลย ทัก Facebook มาที่สูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอลนะครับ สูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอล หรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับ ทักเข้ามาเลย ลองได้
อ่ะสวัสดีครับ มาเจออีกครั้งครับ YouTube เด็กเก็บบอลแล้วก็ดูสกอร์นะฮะ สวัสดีคุณตุ๊กติ๊ก สวัสดีคุณเกรียงศักดิ์ สวัสดีคุณทวัชชัยนะครับ หลายคนบอก เอ๊ะทำไมช่องดูสกอร์หายไปไหนตั้งนานนะครับ ก็คือเรามีสองช่องนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะ เอ่ออัพมาให้ดูช่องไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ดูช่องดูสกอร์นะครับ ก็รบกวนไป Subscribe ช่องเด็กเก็บบอลด้วยเด็กเก็บบอลจะเป็นภาษาไทยนะครับสระเอดอเด็ก เลขแปดแล้วกอไก่เลยเด็กเก็บบอลเลยนะครับ ส่วนใครที่ดูอยู่ช่องเด็กเก็บบอลก็ไป Subscribe ช่องดูสกอร์ได้ด้วยดูสกอร์จะเป็นภาษาอังกฤษ D U S C O R E search หาในช่อง YouTube ได้เลย เรามีสองช่องให้ได้ดูกันนะครับ เมื่อวานใครขอโปรแกรมวิเคราะห์บอลเข้ามาเยอะเดี๋ยวจัดให้ได้เลยนะฮะ ไม่มีโปรแกรมวิเคราะห์บอลเมื่อวานเราตายแน่นอนนะฮะ โปรแกรมมันให้รัสเซียเสมอกับทางฝั่งของ เอ่อฟินแลนด์นะ เมื่อวานผมให้รัสเซียชนะสุดท้ายมันถูกนะฮะ รัสเซียชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ผมให้เสมอ นะครับ ส่วนคู่ที่สองเนี่ยอันนี้ผิดกันหมดทั่วโลกเลยฮะ เพราะแต่ละคนมองว่าตุรกีน่าจะเอาชนะเวลได้ สุดท้ายเวลแกเรตเบลแม้ว่าจะยิงจุดโทษข้ามคานเป็นกอล์ฟแต่ก็เป็นคนส่งให้อารอนแรมซี่ แล้วก็เพื่อนยิงเข้านะครับ ชนะไป สองศูนย์ นะครับ ส่วนคู่สุดท้ายเนี่ยโอ้โหอิตาลีแรงจริงนะ ผมคิดว่าจะเฉือนนะครับ แต่คู่นี้แม้จะชนะ หนึ่งศูนย์ หรือ สามศูนย์ ก็ไม่เสียสตางค์นะยังกำไรอยู่นะครับ อิตาลีชนะ สามศูนย์ ยิง สอง นัด หก เม็ดเข้ารอบ ตัดเอ่อเข้ารอบน็อกเอาท์เป็นทีมแรกของฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ มาชินี่เก่งครับ ผมบอกตั้งแต่ต้นแล้ว นะครับ แต่ไม่คิดว่าจะชนะทั้งตุรกีชนะทั้ง สวิตเซอร์แลนด์แบบไม่เสียประตูขนาดนี้ นี่เรียกว่า masterpiece เลย แต่ก็ต้องระวังใครที่ออกสตาร์ทแบบเบนซินแบบนี้ไม่แน่ว่าจะเป็นแชมป์หรือเปล่านะครับ ส่วนคนที่ออกสตาร์ทช้าก็ไม่แน่ว่าสุดท้ายจะเป็นโอกาสเป็นแชมป์ได้ นะครับ วันนี้มีอีกสามคู่ครับ แล้วก็มี เออวันนี้สามคู่นะ สองทุ่มเป็นยูเครนเจอมาซิโดเนียนะครับห้าทุ่มเนี่ย จะเป็นทางฝั่งของเดนมาร์กเจอกับเบลเยียมแล้วก็ตีสองเนเธอร์แลนด์เจอออสเตรียนะครับตีสี่ ก็ยังมีทางฝั่งของโคปาอเมริกาเตะนะครับแล้วก็เจ็ดโมงเป็นบราซิลเจอเปรูนะครับวันนี้ผมขอไปเริ่มที่เจ็ดโมงเช้าก่อนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่บีกับพี่ยักษ์พี่บีแหลมสิงห์พี่ยักษ์ดอยแดงบรรยายนะครับตีเจ็ดโมงเช้า พี พี ที วี ถ่ายทอดสดบราซิลเจอเปรูเอ่อเห็นติเต้บอกว่าจะเอาฟิมิโน่ลงตัวจริงสลับฟาบินโยก็ลงนะครับจะมีการสลับตำแหน่งนะครับเตียโก้ซินวาของเชลซีลงสนามวันวันพรุ่งนี้เจ็ดโมงเช้านะครับกองกลางเนี่ยฟาบินโยของลิเวอร์พูลลงแล้วก็ เอ่อข้างหน้าจะเป็นฟิมิโน่ อาจจะ drop คนหนึ่งไม่เชซุสก็ อาจจะเอาเอเวอร์ตอนลง แต่เชื่อว่าเนย์มาร์ยังต้องเป็นตัวหลักในการประคองรุ่นน้องนะครับเปรูเนี่ยนะครับเจอกันมาเมื่อสองปีก่อนสองพันสิบเก้าเกมน็อกเอาท์เอ่อเกมรอบแบ่งกลุ่มชนะ ห้าศูนย์ เลยครับบราซิลแต่ว่าไปเจอในรอบชิงบราซิลเอ่อบราซิลชนะเปรูแค่ สามหนึ่ง นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับปีนี้บราซิลดูดีขึ้นอีกต่างหากเพราะว่ามีเนย์มาร์เนี่ยนะครับแล้วกาเบรียลเชซุสก็อยู่ฟิมิโน่ก็อยู่แม้แม้ว่าจะไม่มีฟิลิเป้คูตินโญ่ไม่มีดานิเอลเวสก็มีดานิโลเข้ามามีคาเซเมโร่คู่เฟล็ดแล้วยังมีฟาบินโญ่อีกกองกลางแน่นมาก นะครับเกมรับก็ดีมีทั้งมาคินยอสแล้วก็ดิโก้ซินวานะครับวันนี้เปรูยับครับ เจ็ดโมงเช้าวันพรุ่งนี้ฮะบราซิลถล่มมี สามศูนย์ เป็นอย่างต่ำครับ อ่ะมาที่ยูโรยูโรตีสองครับเนเธอร์แลนด์หรือว่าฮอลแลนด์เจอกับ ออสเตรียออสเตรียเนี่ยไอ้เจ้ามาโก้นาโตวิโตนแบนเพราะไปด่าเชื้อชาติเรื่องสงครามมาซิโดเนียเหนือเกมล่าสุดเพราะฉะนั้นผมมองว่า ค่ำคืนนี้ครับ เนเธอร์แลนด์จะเอาชนะได้ครับแต่จะชนะไม่ขาดครับเพราะฮอลแลนด์เองล่าสุดเมมฟิสเดปายเป็นเป็นนักเตะของ เอ่อบาร์เซโลนาแล้วนะครับผมว่าฮอลแลนด์ชนะ ออสเตรียเฉือนครับ สองหนึ่ง ครับไม่ชนะขาดครับและคู่สุดท้ายผมมองไปที่เดนมาร์กเจอกับเบลเยียมครับผมว่า เดนมาร์กน่าจะจบแล้วแหละกับทางฝั่งของ เอ่อที่เขาเสียเอริกเซนนี่แหละครับคือเอริกเซนไม่ได้เล่นให้เขาแล้วนะฮะตลอดทัวร์นาเมนต์นี้ผมมองว่ายั่วไปเยอะมากนะครับเดนมาร์กจะเสร็จเบลเยียมลูกหนึ่งครับเพราะฉะนั้นสามคู่นี้ YouTube เด็กเก็บบอลและดูสกอร์ไปดูโปรแกรมวิเคราะห์บอลก่อนเมื่อวานมันดึงเราไว้คู่รัสเซียแหละนะครับไปดูว่าสามคู่มันมองยังไงนะครับมุมมองผมนะฮะบราซิลถล่มเปรู เจ็ดโมงเช้า พี พี ที วี ถ่ายทอดสดตีสองเนเธอร์แลนด์เฉือนออสเตรียและเดนมาร์กแพ้เบลเยียมสามคู่วันนี้ YouTube เด็กเก็บบอลและดูสกอร์ใครอยากได้โปรแกรมวิเคราะห์บอลให้มันช่วยเตือนสติเราขอเข้ามาเดี๋ยวส่งให้ขอบคุณครับ
Preview.